เอาละครับ วันนี้ เอาละฮะ อยู่กับ csgo no prime กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่นโหมด casual ดีกว่า ไม่อยากเล่นแข่งขันเท่าไหร่ กลัวเจอโปรครับ มันจะนานนะ ดังนั้นก็จะไม่เล่นกับ Dust ทู ใน casual ครับผม เพราะว่าเป็นด่านที่สั้นๆดีครับ ด่านอื่นมันยาวๆนะ เลยไม่อยากเล่นเท่าไหร่นะฮะ มันแบบเล่นเล่นแล้วสั่นกลัวครับด่านอื่นเลย อยากเล่นกว่าฮะ ว่าน่าจะดีกว่า อันรอบที่แล้วนะครับ อันที่แล้วมันเป็นเกี่ยวกับ Deathmatch Deathmatch หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าถ้าเล่นโหมดปกติ เอ ฟ พี เอส มันจะไม่ค่อย drop นะฮะ อ่า ทีมไหนน้อยเข้าทีมนั้นนะฮะ เสียงเกมดังเกินไปหรือเปล่านะ ไม่น่าดังเกินไปนะฮะ ถ้าดังเกินไปก็อัดใหม่ <laughs> ฟังเสียงทำไมมันดังเลยว่า โอ้โห โอ้โห โดนกันรัวๆฮะ โอ้ เรียบร้อยครับผม เสียงดังยังไงวะ สามสิบก็พอแล้วนะฮะ <laughs> ไป อ๋อ เราอยู่ทีมโจรใช่ไหมเออ ต้องเชียร์ทีมทีมโจรนะครับตอนนี้ สู้ครับ ยิงไป เออ สวย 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 ลงมาอย่างนี้ โดน ทำไมเป้ากระตุกอย่างนั้น นี่อาจจะปิงนะฮะคือปิงอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ แล้วยิงไปได้ครับ เขาเรียกว่าสแปมปืนมั่วแล้วก็โดนไปเฉยเลยฮะ เลือดเหลือแปดนะครับ เอ้าทำไมเขาเปลี่ยนชื่อเป็นเดน เอ้า แล้วเขากด defuse ครั้งเดียวครับ เรียบร้อยใช่อย่างนี้ ทันแน่เลย ทันอยู่แล้วล่ะ <laughs> มันยังไม่ติดมันไม่ทันนะ เอ พี เอส ก็อย่างน้อยก็ร้อยบวกนะฮะ รอบที่แล้วมัน drop ไปแบบหกสิบห้าสิบ drop จัดๆนะครับ อือหือ ขนาดนี้ไม่เกาะฟรีครับ ฉะนั้นซื้อปืนได้แบบอิสระภาพเลยนะครับ ซื้อปืนได้แบบชิวๆแล้วผม <laughs> เกาะหมวกฟรีฮะ เล่นหนังสือ โอ้ย เหมือนเขาเล่นในกิฟต์ เขาจะเข้าไปในอุโมงค์ว่าแล้ว งานสไตล์นี้ต้องเข้าอุโมงค์ครับ ออกประตูไม่เจอแน่นอน หาประตูไม่เจอแน่ๆ สโมกปิดขนาดนั้นนะครับ ดูเหมือนว่า อะไรวะ เอา เอ้า มัวแต่ดูโหวตว่าทำไมมันโหวตเตะ เป็นอย่างกันวะ เรื่องนะ ไม่คู่เตะเอเดมอะ เอเดมเล่นโปอะ เดมมันเล่นโปอะ หรือว่าไอเดมมันลัดมันลัดช็อตเหรอ เอาเมื่อกี้ลืมดูเลยเนี่ย <laughs> ลืมดูช็อตเด็ดนะฮะ อันนี้เดมวางบอมครับ ซึ่งเราเข้ามาแบบ เราเข้ามาเป๊ะมากครับ แมปศูนย์ต่อศูนย์เลยนะครับเมื่อกี้ นะแต่เราก็เข้ามากลายเป็นหนึ่งศูนย์พอดีนะ
A plant.
ถือว่าไม่เข้ามาเป๊ะเท่าไหร่ ดู อ๋อ กำลังจะมาดูเลยเรียบร้อยไปแล้วฮะ เขามี skin ด้วยนะฮะ เรายังไม่มี skin สักปืนเลยนะ รู้สึกว่าจะมีอยู่แต่ว่าเป็นสมัยที่ <coughs> มันยังไม่เปลี่ยน Prime ให้ต้องซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นั่นแหละ แล้วผมก็เก็บ Prime ไม่ได้ฮะ เศร้าจริงๆเลย เอ้า อ๋อ นี่มาชิมเขานี่หว่า อ๋อ ก็ดักบีหมดเลยฮะ แล้วใบสันทำอะไรครับตอนนี้ ไม่รู้เหมือนกันฮะ เห็นเดินอยู่ตอนนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่ไปไหนสักที อีกยี่สิบวิครับ กระโดดเอา ใบสันดูเหมือนว่าเป็นหนึ่งนะ ใบสันกาย ใบสันกาย เอ เอฟ เค จัดเลยนะฮะตอนนี้ แบบเหมือนว่าปล่อยเมาส์ฮะ ปล่อยเมาส์ ปล่อยเมาส์เล่นแล้วเนี่ย ใบสัน ใบสันกายเพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ สกอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยนะครับ เหมือนว่ากำลังจะมึนงงอะไรสักอย่างนะครับตอนนี้ เล็งไปที่เพื่อนนะ อ๋อ แล้วเก็บไปได้หนึ่งตัวนะสำหรับ จี จี ว้าว สุดยอดจริงๆเลย ดูใบสันกายนะฮะ ทีมตรงข้ามเนี่ยขึ้นมาบนโอ้ใบสันนี่เดินแบบหลบเก่งๆนะ มันกำลังจะออกมาแล้วใบสันเดินหลบพอดีนะฮะ เหมือนรู้ฮะ เหมือนรู้ เดินดูเหมือนจะรู้ครับ อ้าว ยังไงครับช็อตนี้ใบสันกาย ใบสันกายรู้สึกว่าน่าจะคอมแลกนะฮะ อุ้ยแต่ปิงน้อยนะ สี่สิบเองอะ สุดจริง เอาเช็ค เอ ฟ พี เอส เขาได้ปะ แบบเขามีกี่ เอฟ พี เอส อะไรเงี้ย อ่า ซื้อปืนเลยฮะ เพราะว่าเกาะไม่จำเป็น เฮ้ย เดี๋ยวมีตังค์พันหนึ่งถ้าหมดไอ้นี้ก็ยังก็ซื้อได้ฮะ ชิลชิลนะ หมดแรงนี่เจอโปรอย่างบ่อยนะฮะ โปรไม่เนียนนะ เราจะบอกว่าโปรไม่เนียน เขาพยายามเนียนแต่เขาเล่นไม่เนียนไง นั่นแหละฮะ คุณผู้ชม I'm point is smoke อ้าว จะไปยังไงล่ะ ไม่กล้าไปเลยเนี่ยตรงนี้ ดูบนประตูตรงนี้มีนะครับ ดูบนครับผม บนโล่งนะฮะ ไม่ไม่มีผมแต่ไม่มีผมมาสักหัวนะฮะ หัวให้ยิงไม่มีครับ ดูตรงด้านบนให้เพื่อนนะครับผม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอาดูด้านบน ลืมดูลืมดู มัวแต่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรก็ไม่รู้ ด้านบนมาฮะ แล้วปิดสโมกกลางไปดีกว่า เอา ว้าว เอา <laughs> โคตรจะหลอน <laughs> มาแล้วดูเหมือนว่าผมจะหลอนมากเลยฮะ เอาเรียบร้อยโดนเก็บไปครับ อย่างชิวๆ <laughs> ทีมเราเหลืออยู่ตัวเดียวครับผม อ่า เก็บไปได้ฮะ นี่กลายเป็นสองต่อหนึ่งฮะ มีตัวมาตรงอุโมงค์ครับผม เพื่อนเราได้เดินมาตรง A แล้วฮะ A หรือ B วะ A นั่นแหละฮะ แล้วเพื่อนเดินมาเช็ค A อีกนิดนึงคือได้เก็บศูนย์หนึ่งกายไปเลยนะครับ เอาแล้วเหมือนเห็นฮะ เก็บไปหนึ่งตัว มาแล้วฮะ ปืนนี้ชื่ออะไร ฟาร์มาสกายนะฮะ ฟาร์มาสกาย โอ้โห จังหวะนี้เดินไม่เห็นกันเลยฮะ ฟาร์มาสกายดูเหมือนว่าจะระแวงครับว่าอาจจะอยู่กลางหรือเปล่า ตอนนี้ เอ เค กายได้มาวางระเบิดแล้วฮะ เล่นจริง วางไปแล้วฮะ แล้ว โอ้โห ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไปเช็ค B ก่อนแน่นอนครับผม ว่ายิงกันล่าสุดอยู่แถวๆนี้ฮะ He can hear you เอ้า ด่าเขาเฉยเลย อ๋อ เราเห็นฮะ แล้วปาดไป เรียบร้อยครับ แล้วดูเหมือน อ๋อ เลือดมันน้อยฮะ เลือดแค่ยี่สิบห้าเองมั้งเมื่อกี้ ยอดเลยฮะ เตะผู้เล่น อ๋อ ไอ้นี่ที่มัน เอ พี เหรอ เตะไหม เตะไหมดี เตะดีไหมฮะ โอ้ เราไม่ทำลายคนอื่นดีกว่า เอ้า ว่าจะซื้อ เอ เค ครับ โอ้โห สุดยอดจริงฮะ ได้เป็น เอ็ม พี เจ็ด มาเลยฮะ <laughs> กดผิด กดผิด กดผิดอองซั่ง กดผิดออมสั้น ออ กดผิดออปชั่นนะฮะ เหมือนว่าเป้าผมนี่มันสุดยอดจริงฮะ ไม่มีตัวดักแน่นอนครับ โอ้ my god นี่ครับ ตัวนี้ อ๋อ ตัวตัวนี้ยิงเหรอ ตอนแรกนึกว่าอีกตัวหนึ่ง โอ้ มันดักสามทางเลยฮะ ปัดโธ่ รอดก็บ้านะฮะ ถึงเดินกลับเข้าไปในอุโมงค์ผมก็โดนอยู่ดีครับผม <laughs> ยังไงครับ ใบสั่นกายยังคงมึนๆงงๆอยู่นะฮะ อ่า ที่ เอ เค ไก่นะครับ <laughs> มุมมองของ อะไรวะ ปืนอะไรวะ เอส จี เอส จี กายนะครับ อุ้ย เหมือนเห็นครับ เราเฮดช็อตไปได้ฮะ โอ้โห เป็นคนที่ นี่ฮะ สายพ่นไฟนะครับ ที่ตรงข้าม ไอแท็กอะไรสักอย่างนะฮะ ด่าคนอื่นเฉยเลยครับ ผู้เล่นที่ไม่รู้ว่าแบบมัน ไม่น่าไปด่าเลยครับ ผู้เล่นที่ไม่รู้เนี่ย สอนเขาเฉยๆก็ได้นะฮะ ไม่ต้องไปว่าเขา เมื่อกี้นี้มีคนไม่รู้ว่าแบบถ้าพูดตอนตายแล้วคนที่มีชีวิตอยู่จะไม่ได้ยินนะฮะ ก็ไปด่าเขาเฉยเลยฮะ ไม่นะ ต้องโดนนะฮะ ต้องโดน มันแทบได้หรือไม่ฮะ ช็อตนี้ไม่น่าได้นะ แล้วเหมือนบนมาครับผม ยิงล่อไป ตรงหน้าอุโมงค์ Burn เอาปาใส่สโมกไปแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วเหมือนสโมกมีสารเคมีดับไฟครับผม <laughs> สุดยอดจริงๆ เอาเอาโดนเฉยเลย เดินมาโดนเฉยเลยว่ะ โอ้ my god แล้วใบสั่นกายยังไง ใบสั่นกายแตกไปครับผม โอ้โห แล้วยิงทะลุกำแพงมาหาผมเลยฮะ สุดจริงๆครับผม โอ้โห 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 เขารู้แหละ เพราะว่าขาผมโผล่นะ ไม่น่า ไม่น่าเลยนะผม เราเก็บไปครับสำหรับ เอส จี กายครับผม ตรงนี้ไม่มีครับผม มา มาที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร A short เหรอ <laughs> เพราะมันสั้นไง เออ A short นะฮะ คิดว่านะ เพราะทางมันสั้นไงฮะ เซบิล่าครับชื่อซาบิล่าหรือเซบิล่าวะ ไลออนพาวเวอร์เดินมา แล้ว เอ้ยใจเย็นฮะ เพื่อนเราสเปรย์มาอย่างเมามันเลยฮะ ไม่ใจเย็นเลยนะครับ เพราะไม่งั้น headshot ตัวนี้ไปได้แล้วนะครับยังคงใจเย็นต่อครับ โอ้โห มีแต่คนสเปรย์อะไรกันวะเนี่ย ไม่ใจเย็นเลยนะฮะ ผมก็ไม่ใจเย็นเช่นกัน เราต้องเล่นแบบใจเย็นนะครับ เอานี่มันปืนผมปะเนี่ย ไม่ใช่นี่วะ อ่า เรานี้ซื้อถูกแล้วฮะ เดี๋ยวนะ รอบนี้เราซื้อถูกใช่ไหมเออ ซื้อถูกแต่ว่าก็กากอยู่ดีครับผม ไม่น่าเลยนะ เราซื้อ เอ เค ได้อีกบอกหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรามีตังค์สอง อุ้ย ยิงโดนกระแพงไปฮะ บนมาหรือไม่ ผมไม่ ไม่น่าไปเล่นวาโลเลยฮะ เล่นวาโลปุ๊บ แบบผมยิงเกมนี้ไม่เป็นเลยวะ โอ้ย หัวโผล่ อุ้ย แล้วหัวแตกไปครับ แล้วหัวแตกไปอีกฮะ โอ้ โหดจริงๆนะผม ช็อตนี้ ดูล่างไปครับ เพื่อนน่าจะดูตรงนั้นให้อยู่นะ เดานะ เพื่อนลงไปเลยฮะ ถือออฟไปเลย แล้วเรามีระเบิดหรือไม่ ไม่มี เอาบนมา เอาไม่ใช่ ด้านล่างนี่มา ว้าว สกอร์ทีมเราเก็บรัวๆเลยนะครับ สวยครับผม เอาเพื่อนยิงไม่โดนเหรอ โอ้โห my god เกิน ไปเก็บเลยฮะ โอ้ย มีตัวครับ เพื่อนโผล่ไปก่อนเลย นะครับ ยังไงครับ วางระเบิดก่อนเลยครับตรงนี้ อุโมงค์ เมื่อกี้มันเดินไปตรงนี้ มันเดินไปไหนวะ หายไปไหนวะ งงเหมือนกันนะเนี่ย เอาแล้วโดนเลยฮะ ตรงนี้ จังใดดีครับ ดักตรงนี้ไปเลยครับผม มาแน่นะ ก็มาตรงประตูดิ เตรียมเมาส์หันละ เอาแล้วเก็บไปได้ครับ สุดยอดจริงๆสำหรับผู้สังหารมากสุดครับ เอ็ม วี พี ของพวกเรา แจกอาวุธสองกระบอกในรอบนั้น สุดยอดจริงๆครับผม อ่ะเขาโหวตเตะใครว่าเมื่อกี้ลืมดู <laughs> อ๋อจะซื้อก่อนแล้ว ต้องแบบเป็นนี้หน่อยผู้ก่อการร้ายเอ้ามันสี่อันไม่ได้นี่หว่า ซื้อระเบิดไม่เกินสี่อัน ในด่านนี้ โห โอ้ขอบคุณเพื่อนครับเขาแฟดมาแล้วผมโดนเต็มเต็มหน้าผมเลยนะ นี่เป็น พี เก้าสิบ ครับผม พี เก้าสิบ นั่นเอง
Kasih gua bom.
เออผมอะไรของผมวะเนี่ย นิดเดียว
Kasih gua bom.
โอ้ยดอกเดียวคือตายเลยนะฮะ <laughs> อีกดอกเดียวก็ตายแล้วผมน่าจะสเปรย์ไปเลย ก็เพื่อนเราโดนสะบัดไปฮะ Holy Cow Holy Cow มา Bison Guy ยังยืนอยู่ที่เดิมฮะ สุดยอดจริงๆครับผู้เล่น of the Year ครับ Bison Guy คนนี้ <laughs> สุดยอดมาก มี skin อะไรวะ Your Brand Dash นะครับผม อ่าสับปืนเล่นครับ Bison Guy สุดยอดจริงครับผม หูหูมันจะซ้อมยิงฮะแบบหัวมันอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยลองซ้อมยิงดูสักหน่อย ยังไงครับ Bison Guy โหแล้วแบบผู้เล่นเดินผ่านไปแล้วแบบไม่ระแวงเลยฮะหันไปเรียบร้อยครับ Bison Guy เป็นผู้เล่นไบสันไหม <laughs> ไปเลยนะ Bison Guy อุ้ยแล้วเหมือนหลังมาครับเรียบร้อยครับผมโอ้แต่นี้ no scope ไปเลยฮะ จี จี ปืนรัวนะ no scope เลย ระวัง plant the bomb ครับผม ทีมตรงข้ามกำลังมาทาง A ครับผม อ๋อ Bison Guy ยังอยู่ครับยังไม่โดนนะ สุดยอดจริงๆครับถึกทนนะ เหมือนปาไฟให้เขารู้ครับว่าเราอยู่ตรงนี้
兄弟兄弟，在A 点A 点，
นี่เราเห็นไฟนะครับแล้วเหมือนจะรู้ครับ
他B 点B 点，兄弟 B 点。B。
อักรัมอักรัม เดินมาทางประตูครับ ยังไงครับ จี จี รูปกอซิลล่านี่มา
你右边。
ตีตีตี เอาไม่ประตู แล้วเหมือนเอาเอางงครับเอางงไม่เห็นนะเรียบร้อยเหมือนไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ ตีตุ่มนะฮะ อ้าวไม่ตุ่มฮะอ่าอีกสองตาแล้วก็จะวินแล้วครับสำหรับทีม Terrorist นะครับ อ่าเราให้วัดไปสั่นกายอยู่ไหมฮะรอบนี้เราไม่โหวตแล้วกันเราไม่ออกเราไม่ออกเสียงแล้วกันนะฮะ ทำไมเรากดดูปืนไม่ได้วะ ต้องกดโหวตกันปะ ทำไมเรากดดูมีดไม่ได้วะ อู้ มีการฝากแฟลชก่อนตายด้วยนะฮะทีมตรงข้าม ขาวเต็มหน้าเลยนะฮะใครเปิดแสงสูงต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่าไม่มีครับผมเหมือนดูจะน่าจะดักบนแน่เลยเสียงมาแล้วเนี่ย เรียบร้อยผม เซบาสเตียนเอาไม่ใช่เซบาสเตียน เอาทำไมผมทำอะไรวะเนี่ยเออ แล้วเลือดโอ้เลือดอีกนิดเดียวเองอะ เพื่อนไม่ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับผม ตายฟรีครับผม ไม่รู้จะปาไฟเฮ็ดยังไง อุตส่าห์ตอนได้ขนาดนั้นเอาเรามาดูที่ใบสั่นกายครับตอนนี้กลายเป็นก๊อกกายแล้วฮะ แต่ผมจะเรียกใบสั่นใบสั่นกาย ติดติดติดไปแล้วฮะ ทำอะไรไม่รู้ฮะตอนนี้ มึนๆงงๆกับใบสั่นกาย ดูครับ สุดยอดฮะ เหมือนจะแบบ tactical อาจจะมาซ้อมหรือเปล่าก่อนเล่น rank ใบสั่นกายมาลองแบบ เป้าเล็งก่อนนะ เป้าเล็งว่ามันแบบเอ้ยมันจะยิงยังไงดีนะ อาจจะไม่เอาจริงใน casual ครับ นั่นเราจะไม่ซีเรียสอู้แล้ว headshot ไปสองตัวใน smoke ครับผมสุดยอดจริงๆอะ เอ้า นี่ผมไม่โดนสักนัดเลยเหรอ ไม่โดนตัวเหรอ เฮ้ยเกินยิงโหดเกิน เอา smoke เข้ามาหาตัวเองครับผมสุดยอดจริงฮะ เอาแล้วสับเพื่อนไปดอกหนึ่งฮะ <laughs> แต่ว่าเลือดไม่ลดนะฮะสำหรับโหมด casual ฮะต้องเป็นโหมด rank ฮะ โหมด rank นี้ทั้งโดนแบนด้วยนะฮะ แล้วเหมือนว่าอยู่ B ฮะตอนนี้ดูจากใน map แล้วก็ดูจากเสียงที่เขายิงกันนะ เอาแล้ว no scope อีกแล้วครับ จี จี แล้วดาวเดินบังเพื่อนนะเพื่อนยิงไม่โดนเรียบร้อยเลยฮะ ยังดักอุโมงค์อยู่กันเหรอ ยังอยู่กันอยู่นะครับเป็นหนึ่งมันตัวอุโมงค์โอ้ไปสั่นกายนี่นาเรียบร้อยฮะแล้ว headshot ไปสั่นกายไป มาวิน เอ ดี จี กายครับ เดินยิงเลยนะฮะโอ้แล้ว headshot ไปได้เฉยเลย สุดยอดจริง การเป้าเล็งระดับเทพ อ๋อมี เอ ดับเบิลยู พี ออฟดักอยู่ตรงนี้ฮะเรียกให้หมดทุกชื่อนะ
下包啊，呆逼！
<laughs> วางแล้วฮะเอ้าแล้วไม่วางครับ เหมือนรีบปล่อยเมาส์เกินนะฮะ แล้วตรงนี้เอ้าเก็บใบสั่นกายของใบสั่นกายมาฮะเก็บใบสั่นของใบสั่นกายมานะฮะ ดูเหมือนว่าผมไม่ได้เล่นเลยวะเศร้าวะ เรียบร้อยครับโดน เอ ดับเบิลยู พี ให้ช็อตไป อ้าวแล้วโดนไปฮะ มึนๆงงๆไปเลยฮะ แล้วออฟดักมาอย่างนี้ฮะ ดูเหมือนต้องวิ่งแล้วครับเพราะระเบิดจะระเบิดแล้ว เขาจะรีบวิ่งไปกู้นะครับเพราะว่ามัน เกือบไม่ทันนะ หมายถึงว่ายิงเกือบไม่ทัน เราได้นี่สังหารว่าอัตราการยิงศีรษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ดูจากก็คือน่าจะยิงหัวไปสี่ตัวนะครับ ว้าวสุดยอดจริงครับแมตช์นี้ เอาละครับจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผม จบเร็วมาก